ต็อกโฮล์มโอเคไหม เป็นตาม่วนบ่หมากแอปเปิลข่อยเป็นตาตายกับบ่ตายเลยลมแฮงหลายบางเนี่ย <laughs> ร่วงเต็มเลย เนี่ย แห้งๆนึกว่าตาย ดอก ดอกประจำซัมเมอร์ คือดอกคือดอกไอ้อีหยังฮะดอกลาตีเนาะคือบ่คืออยู่เด้ มันจะมีสีม่วง มีสีขาว มีสีม่วงเข้ม หอมอ่ะ หอมคือดอกหอมเด็กไหม เหมือนแต่สีดำใช่ไหมคะ ใช่ใช่สีดำดำแล้วก็หูหูแล้วขาวไหมคือลักกี้เลย เนี่ย นึกว่าเราจะบ่ออกไหมพอแต่ฮอดเวลาน่ะเราก็ออกมาน่ะ คือแบบมันแบบจั่งใดล่ะ ธรรมชาติเขาอีหลีแหละ แห้งๆแบบ บ่น่าจะ คือจั่งมันจะบ่คือมันจะบ่มีอะ ใช่ นี่นี่กำลังหอมเลยนี่สี่ทุ่มเนี่ย สามทุ่มห้าสิบห้าเนี่ย คือคือดอกลาตีบ้านเฮาแหมหอมหอมแหม ดอกอีหยังฮื้อพี่ยุพินเขาอันนี้หยังก็ฮื้อ อีหยังนะ โอ๊ยลืมชื่อ อีหยังนะจัสมินบ่ เขาเอิ้นว่าอีหยังจำบ่ได้ จัสมินบ่คือเอิ้นอีหยังฮึ งามงามแหม สีมีสีม่วง มีม่วงเข้ม สวยน่ารักคือคนถ่ายค่ะ <laughs> นี่บ่ ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ <laughs> ออสติน ฮัลโหล ออสติน เห็นเห็นเขาพอวอมาละแล่นตามหน้าตามหลัง เอาคันไหนเอาคันไหนเลือกเลือกเลือก <laughs> คันไหนคันไหนเลือกเลือก ลืมแมนลืมคือกัน จัสมินบ่ฮึอ่านว่างไหนโหจัสมินแหละตะเวนตกดินแล้วเรียบร้อย จำ จำชื่อภาษาบ้านนี่บ่ได้นะ แต่ว่าจำจำเป็นเอ่อจำเป็นชื่อดอกไม้บ้านเฮาอะ มันคล้ายๆดอกลาตีอะ มันหอมไหมหอมหอม ไม่เอาจากคันค่ะขับบ่ <laughs> พี่จอน <laughs> ขับบ่เป็น ขับบ่เป็นบ่เท่าไหร่เปลืองน้ำมันพร้อม น้ำมันแพงแหม สีแดง สีแดงมีทั้งหมดห้าคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สีขาวมีสองคัน สีเหลืองมีคันหนึ่ง แล้วก็มีอ่าแดงดำหนึ่งคัน แล้วก็ดำขาวอีกหนึ่งคันอยู่ข้างหลัง มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นมาดู มันบ้านบ้านข่อยเจริญเจริญได้มีฮอดรถขับได้แต่แมงกะไซค่ะ บ่ต้องอยากขับบ่ต้องอยากขับ เปลือง เปลือง โอ้หนาววันนี้ รถส่งสินค้า รถส่งสินค้าแล้วก็รถไม้เนาะ รถขนไม้ช่วงนี้ก็คือรถขนไม้เข้าโรงงาน รถที่เยอะที่สุด สวัสดี สองหมื่นสองพันสองร้อย ล้านดวงใจ <laughs> แม่นบ่ ต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม นี่มันจะมาโผล่ตรงนี้เออรถไฟเนี่ยมาโผล่หลังบ้านค่อยนี่เจริญบ่ได้อยู่บ้านนอกเด้อ ไม่ได้อยู่บ้านนอกนะ อยู่ชนบท <laughs> อยู่ชนบทเนี่ยมันมาโผล่อยู่หลังบ้านนี่โอ้หนาวบัดนี้มือสั่นแล้ว มือสั่นแล้ว เสียงนกเสียงกา ยามมื้อเช้า ตอนเช้าบ่ต้องใช้นาฬิกาปลุกเลย ขอบอก ไม่เข้าบ้านเหรอคุณ ฮะ เข้าบ้านไหม พอยัง รถข่อยเพิ่งจะล้างแล้ว <laughs> นกมาขี้ใส่ล่ะ